สวัสดีครับ วันนี้ก็มีของฝากมากิ๊กแล้วก็ซื้อของมาแจกน้องๆนะครับมาแจกน้องๆมาให้สุทัยด้วยนะครับ วันนี้มีอะไรในกล่องนี้ยังไม่ได้ดูเลยนะครับ ก็มาดูกันพร้อมๆกันนะพี่น้องเนาะนะครับ อ่ะมาดูเลยแกะเลยนะครับ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับ การเสียเวลานะครับ มาดูกัน เพิ่งมาถึงนะครับตอนเย็นนะครับพี่กิ๊กก็ไปถาม ทางไปรษณีย์ว่าทำไมช้า โดยโรควิบวับวิบวับนะครับ ก็เลยการส่งของช้า อันนี้มาจาก มาจากพี่กิ๊กนะครับ อันนี้มาจากพี่กิ๊กนะครับ จากพี่กิ๊ก นิรมนนะครับ จากจันทบุรีนะครับ เราเปิดแง้มมาดูเลยอันนี้ง่าย ว้าว ง่ายทุเรียนทุเรียนนะเนี่ย ทุเรียนจากพี่กิ๊กนะครับ จากจังหวัดจันทบุรีจันจันนะครับ มีกี่กล่องโอ้ยห่อมาอย่างดีเลยหนึ่ง อันนี้ด้วย เดี๋ยวมาแกะดูพร้อมพร้อมกันพี่น้องเนาะ โอ้ยแพ็คมาอย่างดีเลย แพ็คมาอย่างดีนะครับแพ็คมาอย่างดี เสียงดังหน่อยนะครับอุ้ยเอาแรงเดี๋ยวมันจะแตกมันจะ มันจะไม่กรอบหนึ่ง ใส่ไว้ที่เดิมหนึ่งสองตรงนี้นะ อันนี้ด้วยสาม โอ้ยแพ็คมาอย่างดีเลย สี่ ห้าโอ้ยห้าเลย ห้าเลยจาก จันทบุรีนะครับนี่ไง ห้าแพ็ค ห้าห่อนะครับห้าห่อ <coughs> เป็นทุเรียนทอดนะครับจากจันทบุรีก็หนึ่งปีมีครั้งหนึ่งพี่กิ๊กบอกว่าหนึ่งปีมีครั้งหนึ่งเนาะก็ สั่งมาให้พี่สุทัยกินนะครับแล้วก็ ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีด้วยนะครับขอบคุณพี่โมนะครับ จากพี่โมนะครับเป็น ผู้สนับสนุนให้พี่กิ๊กนะครับผู้ดำเนินการในเรื่องการไปซื้อ อันนี้มานะครับทุเรียนทอดนี่ทุเรียนเดี๋ยวมาชิมดูกันว่ามันเป็นรสชาติเป็นไง นะครับรสชาติเป็นไงมากินด้วยกันนะพี่น้องนะครับ มาชิมด้วยกันเลยนะครับว่า ทุเรียนจากจันทบุรีรสชาติเป็นไงพี่กิ๊กบอกว่าปีหนึ่งก็ทำครั้งหนึ่งนะครับต้องไปจองเอาไว้ครับเนี่ย ต้องไปจองเอาไว้นะครับ มาแกะกินไปด้วยกันนะครับแกะยังไงเอ่ยพี่น้องเอ่ย นี่ไงโอ้ย แอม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 น่ากินจังเลย มาดูใกล้ๆหน่อยเจ้ามือกล้อง ไหนเออกิน
เอาบัง
<laughs> สุดยอดพี่กิ๊ก อร่อยอ่ะ ถุงใหญ่อะถุงใหญ่เนี่ย ถุงใหญ่ถุงใหญ่ครับเนี่ย มากินด้วยกันพี่น้องนะ อืมอร่อย ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีนะครับคุณพี่กิ๊กขอบคุณพี่โมด้วยนะครับที่ส่ง ทุเรียนทอดมาให้กินนะครับขอบคุณพี่กิ๊กที่ ใช้แรงพี่กิ๊กเนาะไปที่ไปรษณีย์ไปสอบไปถามให้ว่าตั้งแต่เมื่อวานไม่ได้ส่ง ก็ติดวันอาทิตย์ด้วยไงขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีขอบคุณ ทุก ฝ่ายนะครับอย่างพี่โมด้วยนะครับขอบคุณพี่โมผู้ใหญ่ใจดีขอบคุณพี่กิ๊กนะครับ คลิปวันนี้ก็คลิปสั้นๆนะครับก็มา กินทุเรียนทอดนะครับดีใจนะอร่อยนะอร่อยอร่อยมากนะครับ เสียงดังก๊อบๆเลย อร่อยมากไม่เคยได้กินเลยพี่กิ๊กขอบคุณมากมายนะพี่กิ๊กนะครับ ขอบคุณแก๊งซีซีด้วยนะครับทุกคนทุกท่าน ขอบคุณพี่ใหญ่เราพี่สาวเราพี่โมที่อยู่อิตาลีนะครับ ขอบคุณมาณโอกาสนี้ด้วยนะครับขอให้พี่โมมีแต่ความสุขความเจริญขอให้พี่กิ๊ก มีความสุขความเจริญเหมือนกันสุขภาพร่างกายแข็งแรงเนาะพี่โมนางฟ้าของพวกเราขอบคุณมากมายวันนี้คลิป วันนี้ก็ขอตัวไปก่อนนะครับเจอกันคลิปหน้าอย่าลืมสุทัยChannal นะครับกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับติดตามสุทัยChannal จะมีคลิปดีๆมาฝากให้ท่าน บรรดาท่านผู้ชมแฟนๆคลับ เอฟ ซี ทั้งหลายมารับชมรับฟังกันนะครับต่อไปคลิปนี้ก็จบแค่นี้ก่อนนะครับไปก่อนครับบ๊ายบายสวัสดีครับสวัสดีครับ
เราไปไทยไปแม่นอน